สบายดีสบายดีตอนค่ำๆทางผู้ชมเนาะตอนนี้อยู่กับข้าพเจ้า Phomma ไลเนาะ ซึ่งว่าในคลิปวิดีโอนี้ข้าพเจ้าสิพาทุกคนมาเบิ่งการสาป่าเนาะ นี่คือหนองหนองสะแคมบ้านเนาะทุกคน แคมเฮือนเนาะ สิพาทุกคนสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งการหาปลาแบบชนบทเนาะ
โอ้หลายเติบเลย
โอ้ยมันเรือลายแต่มันมันมันตายแล้วนั่นคนมันตกมาใส่
อ่านี่คือทีมงานของเราเนาะอ่าแนะนำตัวแน่
ลงมาพี่นะ
เนี่ย
ตรงจะได้แล้ว
มามามาหาปลา
อ่า
ลงมาพี่
โยโยโย
เอาวัด
<laughs> โอเคทุกคน ตอนนี้ทีมงานไทยเฮากำลังสาปลาอยู่
โอ้เรือแต่ตัวน้อยๆอ่ะ
นี่หอยตัวใหญ่มันนี่นะ หอยเด้อนี่เด้อ หอยเด้อ
โอ้หอยก็มีเนาะ
เออ อ่ะ
เนี่ยหอยน้อยตัวนี้
อันต่ออันต่ออันต่อเน็บไปแล้วไปแล้ว
โอ้เด้ปลาคอปลาคอปลาคอโอ้
โอ้ยยอ
โอ้ยนี่ไหม
เอาเร็ว
โอ้
ไปใส่เลย
พอดีมันได้สองคลิปแล้วมันนี่
ได้แล้วกินเบิดแล้ว
ฮะ
ได้แล้วกินเบิดแล้ว
โอ้
เหลือแต่ตัวน้อย
นี่
พอก้อยอยู่นี่ก็ได้
เออเอาไปก้อยยังวันนี้
เออ
ไปก้อยยัง เฮ้ยใช่ฮะ
เดี๋ยว
เบิกเจ้าประคองกัน เดี๋ยวเอาโซ่ฟ้องกันจะบาทนึง
อืม อ่า
งมปลาเด้องมปลา
เออเก็บไปเก็บไปเลยใช่ไหมนะ
เด้ปลาปลาคอเนี่ย
เอาไหม
ฮะ
โอ้เก็บไป
งมดูว่างมดู
ปากกันดู
ไปดีเถอะวะ เอาหัวอีเถอะ
มันอยู่ในตรงนะ
น้ำลงขี้ตมมาแล้วบ่
อืมตรงนี้
เจ็ดแปดตัวมาใกล้ทำแคบ
ตัวได้ตะกี้นะ
เฮ้ย
เออ
โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ประมาณสี่ห้าโมงเนาะ
เอาไปเบิ่งเอาเด้อฟาด
มาเด้อมาเด้อ
กระโดดบักลาย
อยู่หนองสาคือเก่าพี่น้อง
ว่า
อ่า
เก็บไหมล่ะ ลงมา
นี่เก็บกุ้งนี่นะ เอากุ้งไปก้อยพี่น้องเอ้ยบุไร
ไปบกได้ไหม
ให้อยู่หน้าคือเก่า ฮะ โอ้หมวกชั่วแล้วงั้น
ได้หอยเอาไหม
เดี๋ยวเก็บปลาก็เด้อ ว่าสิไปเล่นอยู่นั่นนั่นยากนะ
เดิน
อยู่ ไปเล่นออกกำลังกายอยู่
เดินนี้เดินมือให้ว่าขี่รถมาตามหลัง
เบ้ย
เมื่อก่อน
ว่ามันก็ว่าอะไร
ร่างกาย
เดี๋ยวปลากระเดิดแล้วไปกินนี่ ปลากระเดิดหลาย
กินแล้ว เทื่อละถ้วย
มันมีแม่ด้วย
กินคนเดียวสองคน เน่ารีบเบิดต่อเช้า
เลย ไม่ใช่
ไป
อยู่นี่แล้ว
ย่างไหมแม่นี่เห็ดปลาแห้งกิน ย่างเห็ดปลาแห้งแล้วก็ป่นกิน
ซิวไปเสีย
ประหยัดเงินเด้ประหยัดงบ
อะไรบ่เห็นเลยปลาปลาข้อเรียกไว้นั่นแหละ
งมแม่วะงมแม่ว่านะ
เออก็ปากก็ได้
มันส้นต้มแล้ว
โอ้ย
หลังที่มันก็
เด้นี่ปลานี่ <laughs> ปลากระเดิด
อ่าได้ได้ปลากระเดิดแล้วท่านผู้ชมเนาะ
ได้ตัวหนึงได้ตัวหนึงแล้ว โอ้ยงานเฮานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวก็
เดี๋ยวๆมาครอบคอไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพูดอะไร
หัวเขาหัวเขา จ้าเอาไป
หลังที่มาที่ต้อง
เย้ได้แล้วอันนี้นะ
ปลาข้อวะนะ
อืม
ข้อ
นี่ ปลาคอได้นี่นะ
มันมัน มันมัน
โอ้ส่งไปที่รุ่นเลย
นี่ไปไปแล้วเอาไหมไหม
เอ้า มันยังนี่
โอ้ยตั้งแคมพอได้ฮะ
เออมันไม่น่ามันดอก
ยับขึ้นมาพี่ก็ได้
โอ้ย
ตัวลงพี่ก็เอาอีกแล้ว
อืม
บ่ได้แล้วบัดนี้
ขาดแรงแน่เอาขึ้นมาไกลๆแล้ว
นี่น้ำบอกว่าบ่เอานั่นนะ
ได้
ก็บ่ เอาใบบัวใช่ไหม
บ่ยับกระซ้ำขึ้นมาพี่เดี๋ยวตัวนั้นนะแม่ ยับขึ้นมาพี่วัดกระซ้ำอ่ะ ย่อขึ้นมาพี่นี่ใกล้ๆนี่นะ
ง่ายเด้อ
ตอนเช้าวันนี้บ่เอิ้นมาวะ
ฮะ เอิ้นบอกว่า
สาสาครั้งที่เท่าไหร่แล้วนี่นะนี่
บอกว่าลงไป
บ่นี่
ฮะ
สาจากเธอแล้วน้องเนี่ย
ตาทานที่ซิปแล้วซี่เสื้อ
โอ้ย
เชื่อแล้วเนาะ
เอากินมาเบิดเอาป้าเนี่ยป้าเดี๋ยว ท่าน
โอเคโอเคเนาะท่านผู้ชม
ท่านเป็นฝนฝนมาตกมาเมื่อนั้นนะน้ำแห้งเลย
ตามการสัมภาษณ์เจ้าของหนองเพิ่นเพิ่นบอกว่าสะสี่เธอแล้วเนาะ จำพ่อจัง
ไปสัมภาษณ์ ไม่เช่าหน้าเพิ่นนะ ไปสัมภาษณ์
จำพ่อจังเรือแต่ปลาคอตัวเดียวแล้วนี่
ขอใหญ่กินหมดแล้ว
ปลาคอใหญ่เพิ่นกินมาแล้ว
เพิ่นเอาไว้เป็นตัวน้อยวะ
เออ อันนี้คือการชะปลาครั้งที่ห้าของหนองนี้เนาะทุกคน
คำนี้อ่ะ
สามหาเธอซ่าเลย
น้ำเป็นน้ำแห้ง
นี่นี่นี่
น้ำแห้งมัน
ปลาเค็งก้า
โอ้ปลาเค็งปลาเค็งอ่ะ
เค็งก้า
เอาเก็บไว้ เก็บ
สิบ่ได้ไปต่อหนองนี่บ่
แต่เลิกแน่นอน
เลิกบ่โอ้บ่แห้งดอกซะ
นั่นมันง่าย
ว่ามัน เนี่ยบ่เลิกมันได้แต่มันง่าย
โอ้เอาปลาน้อยน้อย โลกแล้ว คนบ่ตกเนาะ
มันตายก็อันเดียว
สาสาธมิตรหอยลายอยู่บ่นี่ตัวสาธมิตร ได้หอยนึงเหลือสองสามหน่วยนะ
เบิ่งก็น้ำตีนี่นี่เบิ่งมีแต่ปลาซิว
มีแต่กุ้งนะวัน
พอมักส้นอยู่ตามใบบัว หาคุดเบื้องตามหูคือได้คลิปมาเด้อ
ส่วนบริเวณรอบๆก็สิมีผักบง
มุดอยู่ที่ตรงตรงนั้น
เนาะทุกคนสำหรับ ต้มใส่หมี่ไว้ไว้ยำๆกับหม้อเนาะทุกคนมื้อใดบ่มีแนวกินก็มาเด็ดผักบงเนาะ ขึ้นไปต้มลวกไปลวกเนาะจำแจ่วก็โอเคอยู่ ผักบงในหนองสาเนาะธรรมชาติ แบบธรรมชาติบ่มีสารเคมีเนาะทุกคน หาหยังเดี๋ยวนี้
คอประคอ
โอ้ย สาสีเทือยังหาอยู่
อืม
โอ้ยมันกินอิ่มแล้วมันจะบ่อดแล้วนี่เนาะ
<laughs>
มันบ่อยากลำเลย
ปลานิ่นปลายังที่
โอ้ ดองก็ดีขึ้นเลย ของเล่นพัน บ่ได้บ่ได้ครับ เจ้าของน้องนี่ว่ามาปล่อย ปีนี้แบบ
ไปเยี่ยนได้อยู่บ่นี่ไปเยี่ยนนะ
ปีนี้เอามาปล่อยใช่ก็ได้แล้วกัน นี่นะ
สิพาทางผู้ชมเบิ่ง เลาะเบิ่ง แคมหนองสาเนาะทุกคน มันก็สิมีกกมะม่วงเนาะ มะม่วงก็ถือว่าดกพอสมควรเนาะทุกคนปีนี้เนาะ ข้างมื้อนี้ก็สิมีกล้วยเนาะแล้วก็สิมีกก กกไม้ดูเนาะทุกคน เรียบขั้นหนองสานี่แหละเนาะ เป็นกกไม้ดู กกมักมี แล้วก็ในหนองสาก็สิมีผักบงแล้วก็มีใบ มีกกดอกบัวเนาะทุกคน
มีงูนะ
โอเคเนาะท่านผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอการพาเบิ่งการสะป่ามื้อนี้ก็หมดเพียงเท่านี้เนาะ
เจ้าคืออยู่บ้าน
เออเดี๋ยวเจ้ากินนะ
เมน
ขอบใจทุกคนที่รับชมเนาะ